แม่จ๋าตังเข้าแล้วจ้ะ
วันนี้จะมาสอนทำเสียงแจ้งเตือนแอป
แม่จ๋าตูตู
รับรองว่าไม่เหมือนใคร
น
เริ่มจากบันทึกเสียงไว้ในโทรศัพท์ที่เราต้องการจะใช้ก่อน
แม่จ๋าตังเข้าแล้วจ้ะ
เราจะใช้เสียงนี้ไว้เป็นการแจ้งเตือนแอปธนาคาร เริ่มกันเลย กดที่ตั้งค่า การแจ้งเตือน และการแจ้งเตือนของแอป ทีนี้เราก็ไปที่แอปที่เราต้องการจะเปลี่ยนเสียงแจ้งเตือน ตัวอย่างวันนี้เป็นแอปธนาคารนะ ก็กดเข้าไปตั้งค่าได้เลย เลือกตั้งค่าที่เสียง ตรงนี้เราสามารถเลือกจากเสียงที่มีในโทรศัพท์อยู่แล้วก็ได้ แต่เราจะเลือกเสียงที่เราบันทึกไว้ ก็ไปที่เสียงที่เราบันทึก
แม่จ๋าตังเข้าแล้วจ้ะ
แล้วก็เลือกเลย กดออกมาแค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว ทีนี้เวลาเงินเข้าก็จะมีเสียงแจ้งเตือนไม่เหมือนใครแล้ว